ห้ามจับมือกับเงาของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสี้ยววินาทีต่อมา เงาร่างของเขาในห้องเก็บของยื่นมือออกช้าๆ ให้ฉันกลับเข้าไป นายก็จะรอด ภพตะโกนลั่น ไม่ นี่ร่างฉัน แกออกไป ทันใดนั้น สมุดเล่มนั้นเปล่งแสงออกมา หน้าในทุกหน้าเริ่มไหม้เองอย่างช้าๆ เสียงกรีดร้องของเงานั้นดังจนแก้วหูแทบแตก ก่อนจะระเบิดเป็นเศษเงาดำละเอียดสลายไปกับความมืด เวลาตี 4ทุกอย่างกลับมาปกติ เครื่องหยุด ไฟกลับมา ประตูกลับมาล็อกแน่นเหมือนไม่เคยถูกเปิด ภพยังคงยืนหอบอยู่คนเดียวในร้าน ในมือเขาถือสมุดกฎที่ว่างเปล่า ไม่มีตัวอักษรเหลือเลย